เออก็สวัสดีกับผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะก็ยินดีต้อนรับสู่เกม The Last of Farmer นะฮะอยู่กับลุงจอนอีกหนึ่งครั้ง โอเค เอ๊ะ อันนี้เหมือนเก็บได้แล้วครับ โอเค เก็บ ดูดิ ช่องเก็บของ อุ๊ย อะไร remove remove อะไรออกมา อันนี้ไม่แน่ใจแฮะ อ๋อ โอเค เหมือนมันเหี่ยวแล้วครับ อันนี้ โอเค ช่างมัน ไม่เป็นไร งั้นเราใส่ อุ๊บ โอเค เราต้องรีบปลูกครับ เพื่อที่จะเอาส่วนแบ่งให้กับมันนะ เออ เห็นว่ามันจะมา โอเค พื้นที่มันมืด ผมว่าเราคราฟ เอ่อ เดี๋ยวนะ เราคราฟทอสดีกว่าครับ เพิ่มอีกหนึ่งอัน รู้สึกว่าเหมือนมันจะไม่หายด้วยแฮะ เออ ครับ นี่ อ่า ขอวางไว้ตรงนี้แล้วกัน เรามีเศษผ้าอีกไหมอะ ผมขอดูแป๊บนึงนะ ปึ๊บ โอเค เอ เค นี้ เออ เหมือนว่าเราจะเอาไปขายได้นะครับ มันจะเอาไปขายที่ เอ้า อุ๊ย โอเค เหมือนว่ามันจะเอาไปขายได้ที่ อ่า เขาเรียกอะไรนะ เหมือนลังโจรนะครับ เออ มันจะมีพวกลังโจรนะครับ ไว้ขายนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค งั้นเราไม่มีไม้ โอเค ก็เดี๋ยวเราเก็บอาหารไว้ก่อนดีกว่าครับ เผื่อผมไม่แน่ใจว่าโจรนะครับ มันจะเอาอะไรบ้างนะ แป๊บหนึ่ง หัวหอม อันนี้แตงกวา โอเค งั้นเอาพวกผักอันนี้มาก่อนครับ แล้วก็อันนี้ใส่เข้าไป โอเค เอาไว้กิน โอเนียน หัวหอม เอ่อ เฮ้ย ผมว่าฟักทอง กับหัวหอมนี่ ไม่แน่ใจว่ามันจะอันนั้นเยอะหรือเปล่า ใช้เยอะหรือเปล่า โอ๊ย รีมูฟ เหมือนต้นหนึ่งตายไปครับ โอเค ปลูกครับ นาน โอเค เรียบร้อย เช้าวันสดใส นี่แหละ แล้วก็ขับรถไปครับ คืนนี้ เฮ้ย ไม่ใช่คืนนี้ วันนี้ครับ เออ เอ้า ลุง ลุงยังไม่ไปไหนครับ ที่เราไปจุดแดงแล้ว อันนี้ quest question mark อันนี้ก็มี question mark เต็มไปหมดเลย ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ question mark นี่ มันไปไหนได้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นบูปินหรือเปล่า เฮ้ย อย่าเด้อ อย่าเด้อ แต่เราจะไปยังไงอะ เราไปไม่ได้ครับ มันสุดทางแล้ว งั้นเราต้องไปที่อื่น สวัสดี มีใครอยู่ไหม World is over มันจบแล้ว เอ้า ประตูล็อก เอ้า แล้วเราจะเข้าไปเปิดยังไงอะ โอ้ เมืองนี้มันจบแล้วเหรอสหาย อุ้ยตรงนู้นตรงนี้ก็มีครับ ตรงนู้นก็มี โอเค หา อ๋อ เหมือนอยู่ในตึกครับ โอเค งั้นลงตึก นี่นี่นี่ <laughs> ขอฟาร์มแป๊บนึงให้ อยู่ไม้ ไม้ รู้สึกว่าไม้มันเยอะดีตรงนี้ <laughs> นี่ในนี้ครับ ในนี้ เปิดไม่ได้ หรือมีประตูอื่น นี่นี่ประตูครับ เออ โอเค เปิดได้ โอเค อุ้ยไม้เยอะครับ เดี๋ยวหาบูปินก่อน อุ้ยนี่ไง เรียบร้อย เป็น pick iron pickaxe โอเค ดีขึ้นครับ โอเค นี่ได้สองอัน โอ้สาม แล้วก็ โอ้ ถ้าได้ อ่า iron pickaxe มานี่ผมว่าน่าจะฟาร์มได้เร็วขึ้นนะ แล้วก็ความคงทนน่าจะเยอะขึ้นครับ ดูทรงแล้ว ปึ๊บ โอเค แต่แน่ๆครับ เรารวยไม้แน่ๆ <laughs> เออ แต่ผมอยากได้ไอ้นี่มากกว่า ไอ้เขาเรียกอะไรนะ ผ้าครับ ผ้าเราขาดแคลนมากเลย เราไม่ค่อยมีผ้าเท่าไหร่ โอเค ห้าไม้ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ไม้ลอยได้ <laughs> เออ ไม้ลอยได้ด้วย ผมรู้ว่าแบบ เออ มันกองรวมกันใช่ไหมครับ แล้วก็แบบจะตกลงมาอะไรเงี้ย เออ ไม่ฮะ ลอยเลย ลอยเหมือนไมน์คราฟอะ <laughs> แตกหมด ตอนนี้ โอ้โห ไม้เรามีแบบ <laughs> เยอะมาก เออ แล้วหมดอย่างตรงนี้ โอเค ตรงนี้เราไอ้นี่ไม่ได้ครับ เข้าไม่ได้ ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ข้างบนหรือเปล่า นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้ก็เข้าไม่ได้ครับ เนี่ยเห็นไหม ประตูล็อกครับ อันนี้มีอะไรไหม ผมขอดูก่อน เออ ไม่มีแฮะ และเข้าไม่ได้ โอเค นี่ขึ้นไปข้างบนครับ ฮึบ อุ๊ย อะไรอ่ะ มีหนึ่งนาย
Need a cassette with music by the Desert Walkers. But I'm not as strong as I used to be. At the hypermarket near the city, they bring it to me, and we city, they used to sell those cassettes.
โอ เค เหมือนเขา บอกว่าไอ้นี่ครับอ่าเขาเรียกอะไรนะ
I think one of them might still be there.
อ๋อ ยังไม่พูดไม่จบเลย <laughs> โอเค เหมือนเขาบอกว่าเนี่ย ฉันมีเหล็กมากมายนะที่จะขายให้อะ แต่เหมือนว่าเราอะไปอ่าหาเทป อ่า Desert Worker นะครับ Desert Worker แล้วก็พอนี้เสร็จปุ๊บ แล้วเขาเหมือนว่าเขาบอกว่า เออไม่สามารถ ฉันอะแบบเหมือนมันแก่เกินไปแล้วที่จะแบบออกไปผจญภัยอะครับ ไปตามหาอย่างเงี้ย คือเราต้องไปหา อ่า เขาเรียกไอ้แผ่นเทปแผ่นเพลงให้มันอะ แล้วค่อยมาคุยกับมันอีกทีครับว่ามัน มันจะเอายังไงกับเรา เออ ประมาณนั้น เออ นายนี่รู้สึกว่านายนี่เรื่องมากเหลือเกินนะ คือจะขายของให้เราต้องไปหาหาเขาเรียกนะหาเทปให้มันอีกเออ โอเค จุดไอ ของ point หายไปแล้วครับ เหลือแต่ เป็นไอ้นี่แล้ว เขาเรียกนะ เป็นซื้อของให้มันแล้วครับ โอเค อย่างนั้นก็ เออเพลงอยู่ตรงไหนเอ่ย เพลงมัน ผมขอดูหน่อย ไหนอะ ขึ้นไหม question mark อยู่นู่นเลยครับอ๋อตรงนี้น่าจะเป็นแนวรั้วป่ะ ไม่น่าจะไปได้ครับ แล้วตรงนี้ล่ะ งั้นผมมาขอมาที่ใกล้ๆก่อนเลยครับ ขอแวะก่อน ที่เรามาปะ อุ๊ย ลวดหนามครับ อืม ที่เรามาหรือเปล่า ใช่ไหมเอ่ย อุ๊ย ใช่จริงๆด้วยครับ โอเค เราจะไม่เสียเวลา อุ๊ย คนละที่ คนละที่ เออ <laughs> คนละที่ครับ เราจะไม่เสียกระสุนปืน เพราะว่าเรามีรถไงล่ะเออ หมด หมดเกลี้ยง ตรงนู้น หนึ่ง อุ๊ย วิ่งครับ ล่วง อุ๊ย ล่วงไม่ตาย โอเค ไม่ตาย ไม่ตาย โอเค ตายครับ หมดหรือยัง หมดแล้ว โอ้โห <laughs> เป็นการเคลียร์ที่แบบว่าค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะ เพราะว่านายสู้รถฉันไม่ได้หรอก โอ้โห ผมอยากรู้เลยว่าปืนขายได้เท่าไหร่ <laughs> โอเค แล้วก็ดื่มให้สดชื่น <laughs> โอเค reload reloading โอเค สามสิบนัด โอ้โห ปืน พวกนายจะเยอะไปไหนเนี่ยปืนเนี่ยฮะ ไม่มีกระสุนเลย โอเค ปืนอีกแล้วครับ เออ เอาไงดี ทิ้งอะไรดี เราจะทิ้งอะไร อืม ถังน้ำมัน ถังนี้แล้วกัน ดูเหมือนไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ โอเค ครับใหม่ได้ อันนี้อะไร อ๋อ ก็เหมือนป้ายประกาศทั่วไปครับ อันนี้ไม่มีอะไร โอเค สรุป อันนี้เราเคลียร์ใช่ไหม โอเคครับ เหมือนเราเคลียร์แล้ว <laughs> เคลียร์โคตรง่ายได้เลย เฮ้ย อันนี้ผมยกไปได้ปะ เนี่ยผมอยากได้อะ <laughs> เออ ได้ไม่ต้องคราฟเพิ่มฮะ เพราะว่าเราไม่ค่อยมี นี่ อาหาร เอ่อ ทิ้งก่อนเลย เก็บก่อน มาโซยก่อน อ่า สดชื่น ไหนดูซิมีอะไรอีกไหม อาหารอีกแล้วครับ โอเค ทิ้งอีกหนึ่งกระบอก เก็บ โอเค กิน โอเค เลือดเกือบครึ่งหลอดแล้วครับ โอเค แล้วก็ โอ้ เหมือนเลือดจะลดแฮะ อันนี้ที่ปลูก กับ ช็อกโกแลตบาร์ เอ่อ งั้นผมทิ้ง เก็บช็อกโกแลตบาร์ โอเค ที่ปลูกเหรอ งั้น เฮ้ย ตรงนี้ เก็บอย่างเก็บแล้ว โอเค นี่ในแมปเป็นธรรมดาแล้วครับ เอ๋ อันนี้มันไปไม่ได้ครับ มันเป็นทางตันแล้ว เอ่อ ตรงนี้หมดแล้วครับ ตรงนู้นไปก็ไม่ได้ เป็นทางตัน งั้น เอ่อ เราต้องมาฝั่งนี้สินะ อันนี้เป็นค่ายทหาร ที่เราไปครั้งที่แล้วครับ ที่ อ่า มันเหมือนต้องที่เปิดเข้าไป งั้นเราไม่ไป ใช่ปะ ถ้าจำไม่ผิด น่าจะใช่ครับอันนี้ อ่า อันนี้อะไร Solar Camp อืม ตรงนี้หรือเปล่า โอเค งั้นไปตรงนี้แล้วกันครับ จุดหมายปลายทาง โอเค ขอบคุณมากพวกนาย เดี๋ยวเราจะมาใช้บริการบ่อยๆนะ <laughs> โอเค ก็หมดปัญหาอีกหนึ่งครับ ไอ้พวกที่จะแบบว่ามัดรีดไถเราอะนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เออ ทำไมเรา เราถึงไม่ทำ quest ตรงนั้นให้เสร็จเลยวะ <laughs> เออ ผมก็ลืม เออ แต่พื้นที่ช่องก็ไม่มีแล้วครับ แป๊บหนึ่ง ช่องพื้นที่ โอ้ยอย่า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 ไม่ชน ไม่อยากชน ไม่อยากชนครับ ไม่อยากซ่อม โอเค ดิฟดิฟดิฟก่อน ดิฟก่อน ปึ๊บ อุ้ย โดนยิง โดนยิง ไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้ยิง แป๊บหนึ่ง ผมไม่อยากเปิดกระสุน นี่นี่นี่ ชนครับ นี่ โอเค แล้วก็นี่ตัวหนึ่ง สองตัว ขอบคุณจ้า นี่ตัวหนึ่งครับ นี่ อีกตัวหนึ่ง เบรกก่อน อุ้ย หัว เข้าหัวเลย เข้าหัว โอ้โห อุ้ยอุ้ยตรงนั้นอีกหนึ่งครับ ยังไม่รู้ตัว โอเค หนึ่ง อีกหนึ่ง อุ้ย ทำไมมันยิงไม่เข้า อุ้ย จะตายครับตอนนี้ โอเค โอเค โอ้ โอ้ my god จะไม่รอดเอาฮะ เก็บก่อน กินก่อน โอเค เราลืมคราฟแบนเดดมาด้วยแฮะ อ๋อ เหมือนมันจะตายเยอะกว่านี้ แป๊บหนึ่ง ผมหาศพก่อน โอ้ ปืนอีกแล้ว กระสุนฉันอยู่ไหนหมด แป๊บหนึ่งนะ เหมือนผมจะชนเยอะกว่านู้น ตรงนู้น อืม พี่ ยา อุ้ย เกือบครับ ตรงนั้นซอมบี้ค่อนข้างที่เยอะครับ โอเค ได้ช็อกโกแลตมาอีกหนึ่ง เอาไว้ก่อน สับ กินก่อนเลย สดชื่น โอเค อย่างน้อยเราก็ไม่ตายครับ แล้วก็เราต้อง เอ่อ เหล็ก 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 ตอนนี้เหล็กสำคัญ หาเหล็กก่อน โอเคครับ ซอมบี้ตรงนี้ติดบั๊กครับ เราจะไม่ยุ่งกับมัน ตีถังก่อน <laughs> โอ้ นายติดบั๊กไปก่อนนะนาย โอเค ติดบั๊กไปก่อน ติดบั๊ก ติดบั๊กไป ผมจะตีมันดีไหม โอ้ ไม่ต้องช่างมันครับ อย่าเด้อ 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 <laughs> เคลียร์แล้วฮะ เอ่อ Military Base อ๋อไม่มีอะไรเลย แต่ตรงนี้มี เออ ผมอยากรู้ถ้าสมมุติว่า เอ่อ ผมเคลียร์ไอ้พวกเนี้ยหมดเลยอะ เออ แล้ว แล้วพวกมันจะถ่ายรีดไถเราได้อยู่ปะวะ <laughs> นี่แหละ นี่คือคำถาม โอ้ชนไปหนึ่ง Pay or die จ่ายหรือจะตาย ทำไมอะกูถ้ากูไม่จ่ายจะเกิดอะไรขึ้น อุ้ย ตรงนี้มีซูเปอร์มาร์เก็ตครับ โอเค เดี๋ยวค่อยมาตอนเช้าแล้วกัน ดูทรงแล้ว แต่เราต้องหาไอ้นี่ให้ได้ครับ แคมป์ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ แคมป์ที่ ไอเนี่ย ที่มันเป็น อ่า เป็นแคมป์อ่ะ เออ เป็นแคมป์อ่ะ เป็นแคมป์ของโจรอ่ะ ผมหาไม่เจอ ถ้าไม่หาครับ เราขายปืนไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้ปืนเราเต็มเสบียงเลย อยู่แถวนี้หรือเปล่า อ๋อ ตรงนี้ไม่ใช่ครับ เป็น quest ผมก็ไม่เห็นทางด้วยตอนนี้ <laughs> เออ คือรถค่อนข้างที่จะช้า ช้าจริงๆ โอ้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 นี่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 โอเค เจอแล้วครับ นี่ไง ที่ของขายของโจร ไหนดูซิ อู้หนึ่งร้อยห้าสิบขอบคุณครับ โอเคเราขอเราขายก่อน ตอนนี้เสบียงเราเต็มกระเป๋าเลย <laughs> ของคือเต็มกระเป๋าจริง นี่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 โอเคโอเคงั้นขายแค่นี้ก่อนครับ เอาไว้กิน เอาไว้กิน <laughs> โอเค งั้นขอไปดูครับว่า เอ่อ ขายของได้ทั้งหมดจะได้เงินเท่าไหร่ แล้วก็ผมค่อยไปดูของว่ามันขายอะไรบ้างนะ เออ ไหน ดูซิ โอเค เราจะจำไว้นะครับ ร้านขายของอยู่ตรงนี้ โอเค นี่เหรอราคาของ <laughs> Assault Rifle สามพันห้าร้อย แต่เราขายได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะนายเนี่ยฮะ กระสุนสิบนัด สิบ บาทครับ อันนี้ handgun ครับ ปืน สามพันห้าร้อย เป็น อ่า กดทีครับ อ๋อ เออ อยากได้ หรือกระเป๋าดี ของดีเยอะเลยแฮะ เฮ้ย ผ้า ห้าสิบ โอ้ แต่เราช่วงนี้เราก็ฟาร์มไม่ค่อยได้เลยอะ เออ ก็อยากได้ผ้าอยู่นะ ปืนอีกสองกระบอก ลืม แป๊บหนึ่ง ขาย ขอบคุณครับ โอเค กระเป๋าโล่งขึ้นเยอะ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมมาแวะเวียนใหม่แล้วกัน เหมือนผักจะขายได้แพงอยู่แฮะ งั้นเดี๋ยวเราทำผักเยอะๆครับ แล้วก็ เออเราจะเขาเรียกอะไรนะ มาขายผักที่นี่ เออ ถ้าเราไปเคลียร์พวกนั้นหมด แล้วเราไม่ต้องจ่ายส่วยปะวะ <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจแฮะ เดี๋ยวเราต้องลองอีกทีหนึ่ง โอเค ขอเก็บก่อน โอเค แล้วมีภารกิจอะไรตรงนี้เยอะแยะเลย ตรงนี้มีใคร อ๋อ ผมลืม ลืมเห็นครับ พี่ล้น
You're new here, which means you're definitely not weak.
อ่ะ ผมอยากได้ไฟฉายมากเลยครับตอนนี้ อืม โอเค มีอะไรขายไหม อันนี้อ่ะ ไม่ได้ครับ อ้อ ถังน้ำมัน เนี่ย คืนต้อง หนึ่งพัน เลยครับ ถ้าสมมติว่าเรา เอ่อ มาไอ้นี่น้ำมันอย่างเดียวมัน อันนี้เหรอ Biofuel Machine นี่ไง ที่กลั่นน้ำมัน หกพันห้าร้อย เป็น เป็นบูปินครับ อันนี้ อืม หกพันห้าร้อย เหรอ อ้อ แต่ถามว่าอันนี้มันก็ดีไหม มันก็ดีนะ เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีน้ำมันเลย แล้วก็รู้สึกง่วงด้วย โอเค งั้นเรา อ่า น้ำมันเราก็จะหมดแล้วด้วยแฮะ งั้นเราไอ้นี่ได้ไหม ขอนอนก่อนดีกว่า มันมีห้องใกล้ๆไหมครับ เออ แบบพี่ชาย มีสาวๆให้ผมนอนบ้างไหม ตอนนี้ผมง่วงมากเลย โอเค งั้นผมขอนอนแล้วกัน ตื่นมาอีกทีก็น่าจะมืดครับ อันนี้ โอ้ นอนนานซะด้วย โอเค มืดตึ๊บเลยตอนนี้ ไม่เป็นไร งั้นผมกลับบ้านก่อนดีกว่า ต้องกลับบ้านนะ อันนี้ กลับบ้าน งั้นกลับบ้านนอนครับ โอเค แล้วก็ไม่เอา เอาเอาไก่ออกมา เราต้องเลี้ยงไก่ไว้ครับ จนกว่าเราจะสร้างบ้านเสร็จ เออ โอเค งั้นเรากลับบ้านก่อนดีกว่า ปึ๊บ มึง คือมองอะไรไม่เห็นเลยครับตอนนี้ คือทางตรงล้วนๆนะ <laughs> เฮ้ย นี่ผมทางตรงจริงนะเว้ย คือแบบ ดูดิ นั่นไง <laughs> เออ ตรงยังเข้าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แม่งเหินข้ามรั้วมาเลยครับ อุ้ย มีทางออกปะเนี่ย โอเค มีทางออกอยู่ เออ อ่ะ ตรงต่อครับ คือผมมองอะไรไม่เห็นเว้ย แล้ว ถ้าสมมติว่ามันไม่ตรงอย่างเงี้ย ถ้าเกิดติดเนินติดอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะ นั่นไง มันจะแบบช้ามากเลย เออ ไอตอนที่ผมลืมอัดอะ ก็ทีนึงนะครับ ผมติดเนินคือแบบเหมือนรถมันช้าใช่ปะ แล้วแรงส่งส่งมันไม่พอครับ เออ นี่เห็นไหม ตอนนี้ก็แรงส่งเริ่มช้า อ้อ ติดอีกแล้ว โอเค ขออย่าติดครับ ขออย่าติดพอ ขออย่างเดียวเหินได้ทุกอย่าง นั่นไง <laughs> อ้อ ภูเขาบัง ล่อซะบังเต็มทางเลย อ้อ อ้อ เฮ้ย รู้ไหมเนี่ย อย่างนี้น้ำมันเปลืองมากเลยครับเนี่ย โอเค ตรงนี้ โอเค กลับบ้านได้ตรงนี้ ขึ้นมา อีกนิด อีกนิด โอเค มันมีรถที่แรงกว่านี้ไหม <laughs> เอออยากได้รถแรงกว่านี้เฮ้ยภูเขา ไอ้ผีนี่จะตบรถไม่อยาอยาอยา โอเค มีทางไปครับ โอเค บ้านอยู่ไหน ใกล้ถึงหรือยัง ผมว่าอีกไม่นานครับนี่ภูเขามรณะ อึ๊บ โอเค ทุกอย่างมีไว้พุ่งชนเออ <laughs> เออรถตีลังกาเลย อู้ หมุนได้ไหม โอ้ หมุนได้ไหมขออีกที โอเคหมุนได้เดี๋ยวซ่อมรถก่อนเลย อุ้ยโอ้โห ผมบอกเลยนะขนาดรถไปขนาดนี้นะ ยังไอ้นี่เลยครับเขาเรียกอะไร รถคว่ำขนาดเนี้ยเออ แต่ผมว่าชนซอมบี้ยังพังเยอะไป <laughs> เออ เกมสุดยอดนะ เออ ไอ้พวกนี้แก มาบุกหน้าบ้านเราปะเนี่ย ไม่น่าบุกนะ โอเคเบรกก่อน โอเคครับแล้วก็ ขออย่างเดียว อย่าทำน้องกระต่ายเอ้ยน้องกระต่าย น้องเราพังเอ้ยน้องเราตายก็พอครับน้องไก่เรา โอเค กลับมาก็ได้ที่ฮิวเลือด เอ่อบวกเลือดสามอันนี้ สามเหมือนกันครับอันนี้ โอเค ไหนดูดิมีอะไรเก็บได้บ้างนี่ เห็นไหม กลับมาก็มีที่เก็บครับคือตอนนี้เราอุดมสมบูรณ์มาก นี่ โอเค ได้ค่อนข้างที่จะเยอะ ไบโออย่างนั้นเหรอ ผมว่านะถ้าสมมุติว่า มันน่าจะเอาพวกผักเนี่ยครับไปทำน้ำมันได้แน่ๆเลยว่ะผมว่า เออแบบ หมักอาจจะเป็นพวกหมักดองเอยอะไรเงี้ยครับ เออผมว่ามีสิทธิ์นะ แป๊บนึง โอเคผมวางกัน รีก่อนโอเค นี่นี่ถอนหญ้าให้หมดครับ หญ้านี่พวกเกะกะ โอเค โอเคเรียบร้อย แตงกวา อันเนี้ยแตงกวาอีกหนึ่ง เก็บ โอ้ยแตงกวาร่วงครับ โอ้เสียดายเก็บไม่ได้ครับ โอเค ดูเหมือนว่าวันนี้ ก็พอสมควรแล้วล่ะโอเคงั้นก็ เอาไว้โอกาสหน้าครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะมีอะไรคืบหน้าหรือเปล่าก็ รอติดตามลุงจรได้นะฮะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายจ้า